สวัสดีผู้ค้าที่รัก กับโครงการของคุณ System.GURU.Markets มาเริ่มด้วยข้อมูลสรุปของบริษัทกันก่อน คุณสามารถหยุดมันได้หากคุณต้องการ เราขอแนะนำให้คุณศึกษาตัวบ่งชี้ทั้งหมดของบริษัทที่กำลังศึกษาอย่างละเอียด ตอนนี้เรามาวิเคราะห์ตัวชี้วัดพื้นฐานปัจจุบันของบริษัทกัน Gilat Satellite Networks ที่คือ GILT บทวิจารณ์นี้สร้างขึ้นโดยใช้ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets องค์กร Gilat Satellite Networks อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Communication Satellite มี สิบเอ็ด องค์กรเข้าร่วมในการเปรียบเทียบ นี่เป็นตัวแทนมากหรือน้อย เราจะดูตารางคำสั่งซื้อในช่วงใกล้จบวิดีโอนี้ ผลลัพธ์สำหรับบริษัทที่ศึกษา เจ็ดจุดห้า จาก สิบ คะแนน คะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ ลบห้า คะแนน ถ้ามองกว้างๆก็จะเป็นภายในตลาดหุ้นโดยรวม จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์เฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า จุด จากคะแนน เจ็ดจุดห้า ของบริษัท Gilat Satellite Networks การเปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Gilat Satellite Networks และการแบ่งปันหมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง สิบสอง เดือนหุ้น Gilat Satellite Networks แสดงให้เห็นถึงความไดนามิก เก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อย หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดของบริษัท Gilat Satellite Networks มูลค่า ศูนย์จุดสามสาม พันล้านเหรียญสหรัฐ และมีมูลค่าทุนของหมวดย่อย ยี่สิบเอ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐ Gilat Satellite Networks คิดเป็นสัดส่วน หนึ่งจุดห้าเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในหมวดหมู่ย่อย มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม พันล้านเหรียญสหรัฐ ด้วยงบดุลมูลค่า สิบแปด พันล้านเหรียญสหรัฐ หมวดหมู่ย่อยนี้มีมูลค่า สิบแปด พันล้านเหรียญสหรัฐ Gilat Satellite Networks คิดเป็นสัดส่วน หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบมูลค่าหุ้นในตลาดหลักทรัพย์กับมูลค่าตามงบดุลเราจะเห็นได้ดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Gilat Satellite Networks ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึงร้อยละสี่ การประเมินส่วนแบ่งทางการตลาดและมูลค่าทางบัญชีขององค์กรในหมวดหมู่ย่อย ดี หนึ่ง คะแนน บริษัทที่อยู่ระหว่างการวิเคราะห์มีหนี้สิน ศูนย์จุดศูนย์หกห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ หนี้สินทางการเงินต่อทุนทางบัญชีคิดเป็นร้อยและ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ของทุนของบริษัท ผลลัพธ์ด้านภาระทางการเงินของบริษัท ดี หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนราคาต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ ศูนย์ ซึ่งดีกว่าในหมวดหมู่ย่อยอย่างเห็นได้ชัด อัตราส่วนราคาต่อกำไรเมื่อเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย ดีมาก สอง คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดอยู่ที่ สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ คาดการณ์ว่ารายได้ในอนาคตใน สิบสอง เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้นจากปัจจุบันถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ การประเมินตัวชี้วัดกำไรที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับหมวดหมู่ย่อย ดี หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ ศูนย์จุดเก้า ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ในตลาดของบริษัทต่ออัตราส่วนรายได้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในกลุ่มย่อยผ่านเกณฑ์ ศูนย์ คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ คาดการณ์ว่ารายได้ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้นร้อยละ หกสิบสาม จากปัจจุบัน การประเมินตัวชี้วัดการคาดการณ์รายได้ในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี หนึ่ง คะแนน ส่วนต่างอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในกลุ่มย่อยลบ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยกับผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขายเทียบกับตัวบ่งชี้ประเภทย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดหมู่ย่อยคือ สี่จุดสองห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนทุนตลาดต่อพนักงานของบริษัทเท่ากับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหรียญสหรัฐ และสำหรับหมวดหมู่ย่อยนั้นคือ แปดแสนเก้าพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยกับผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ การประเมินปริมาณเงินทุนต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานแต่ละคนคือ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย เหรียญสหรัฐ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดลบ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อย ดอลลาร์ และความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยกับตัวเลขของบริษัทคือ หกหมื่นแปดพัน เหรียญสหรัฐ การประเมินผลกำไรของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณการขายต่อพนักงานขององค์กรอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญสหรัฐ ในหมวดหมู่ย่อยมีจำนวน แปดแสนหกหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยกับผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ การประเมินรายได้ต่อพนักงานเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ ศูนย์ คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ เปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวบ่งชี้การบีบสั้นที่อาจเกิดขึ้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI สิบสี่ แสดงระดับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัท Gilat Satellite Networks ในขณะที่สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับ RSI สิบสี่ มีค่าประมาณเท่ากับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นปัจจุบันของบริษัทอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปดเจ็ด ดอลลาร์ ราคาประมาณที่คาดการณ์สำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างประมาณการปัจจุบันกับการคาดการณ์ตามฉันทามติอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มาดูตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถใช้ได้กันดีกว่า ลิงก์ไปยังตารางคำสั่งซื้ออยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ในฤดูกาล หนึ่งหนึ่ง โดยระบบข้อมูลและอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้าง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากผลการวิเคราะห์ของบริษัท Gilat Satellite Networks ระบบช่วยเหลือ GURU.Markets ได้มีการตัดสินใจแล้ว เปิดคำสั่งซื้อที่ราคา ห้าจุดแปดหก ดอลลาร์ต่อหุ้น ข้อตกลงดังกล่าวเปิดขึ้นเนื่องจากบริษัทมีมูลค่าการประเมินสูงพอสมควร การประเมินของบริษัทได้ดำเนินการโดยใช้หลักการการประเมินแบบดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ หกจุดห้าสาม ตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ ห้าจุดหนึ่งเก้า กรณีคำสั่งไม่ถูกปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss ในกรณีนี้คำสั่งจะได้รับการแก้ไขโดยอัตโนมัติเมื่อสิ้นสุดการซื้อขายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่นี้ เครื่องหมายการค้า จี เอส เอ ที จะกลายเป็นธุรกรรมการขายแบบตอบโต้ วิดีโอในลำดับความสมดุลจะถูกเผยแพร่หรือได้รับการเผยแพร่แล้วในช่อง กรณีปิดออเดอร์ใดๆทั้งแบบธรรมดาและแบบคงเหลือ ออเดอร์อื่นจะกำหนดราคาตามจริง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ และใช้งานระบบข้อมูลและอ้างอิง GURU.Markets พวกคุณทุกคนเป็นผู้ชมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกจริงๆ